สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ya Me Hey Channel ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ สวนดอกเก๊กฮวยนะครับที่ดอยสะโงอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายครับ นะอันนี้เป็นสวน เบิดนะครับโอ้มีผึ้งตอมน้ำสวย สวยขนาดนี้ครับ ผมอยากเข้าไปถามอ้ายเพิ่น นะครับ โอ้ ดอกสวยมาก
หอมด้วย
เข้าไปได้ปะ
บ่ได้
โอ้ทางนี้ทางนี้ทางนี้ อันนี้ปลูกนานหรือยังครับ
ประมาณตรงนี้2 เดือนหรือเปล่า
2 เดือน
3 เดือนเนี่ย
โอ้ สวยครับสวย ยางมันนั่นเลยครับ
เรียกว่า
แล้วเก็บดอกไปขายยังไงครับ
ขายให้โครงการหลวงก็
โครงการหลวงกิโลเท่าไหร่ครับพี่
ตรงนี้กิโล47หรือเปล่า
47ดอกสดนะครับ
ดอกสด
ถ้าขายเป็นดอกแห้งเท่าไหร่ครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไม่รู้
โครงการหลวงเขาจะอบเอง
อ๋อเขาอบแล้วไปแพ็คขายที
ไม่ เก็บสดอย่างนี้ไปขาย
อ๋อ
เพราะเชื้อเราก็ไปซื้อเอาตรงนั้นน่ะตรงก้า
ครับ ต้นหนึ่งมันเก็บได้นานไหมครับ
แนะนำมา
เพราะมันอยู่ที่การดูแลน้ำ นี่ไม่ได้รดน้ำเลยแห้ง
ครับ
รดน้ำแล้วก็เวลาเก็บเสร็จหมดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พ่นฮอร์โมน
พ่นฮอร์โมน
เร่ง ให้มันเล่นดอกเร่ง
ปลูกครั้งหนึ่งได้มันได้กี่เดือน ถึง แบบว่าเก็บจนหมด
นั่นนะเพิ่งอันนี้เพิ่งเริ่มเก็บครับน่ะ
เพิ่งเริ่มเก็บ
เริ่มเก็บนี่ ประมาณได้เดือนกว่าเนี่ยมั้งจริงๆอ่ะ
อ๋อแล้วมันก็ตายมันก็แห้ง
อืม
ครับนั่นแหละถ้าจริงๆในเดือนหนึ่งประมาณเดือนหนึ่ง
ครับ
ที่เก็บได้เนี่ยจากนั้นก็ ค่อยเบาบางลง
อืม
ค่อยเบาบางลงนะจากนั้นก็ไม่ค่อยมี
โลละ 47
แต่ประมาณสักเดือนหนึ่งนี่อาจจะได้เก็บเต็มๆเยอะๆหน่อย
ครับ
มันก็อยู่ขึ้นอยู่กับพื้นที่ด้วยรดน้ำ การดูแลอะไรอย่างเงี้ย
อืม ทีนี้ สวยดีขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณ
ครับครับ
เก่งมาก
แล้วมันหันไปทางพุ่นดอกไว้ หันไปทางพระอาทิตย์
ผึ้งเต็มเลย
สวยมากอย่างเงี้ย มันหันไปทางพระอาทิตย์อะ อาทิตย์อยู่ตรงนี้อันนี้ก็หันไปทางนี้ สวยมากสวยมาก นะพี่น้องครับถ้าผู้ใดอยากมาเที่ยว ดอยสะโงนะครับอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะครับก็มาตรงนี้แล้วละแวกนี้เขาจะปลูกไอ้ดอก เก๊กฮวยหมดเลยนะครับแล้วก็เด็ดเป็นดอกไปขายสดๆกิโลละ47
เก๊กฮวย
บาทนะครับถ้าดอกแห้งนี่ได้ยินข่าวว่า400 บาทต่อกิโลนะครับอ่ะขอบคุณสำหรับการที่ตามรับชมในวันนี้แวะมาเที่ยวนะครับไปก่อนไปเฮ้าไปเที่ยวต่อ
กินยาหมอเคน มันเซาปวดเซาเจ็บ
อยู่นี่เนาะ กินยาหมอเคน ยายปวดหลังปวดแอวหลายเนี่ย ปวดแต่สะโพกลงไปหาเท้า ย่างก็บ่ได้ 2 เดือน ได้กินยาหมอเคนแล้วก็เลยมาแข็งแรง เดินขึ้นภูก็ได้ ก็เลยมาทำงานนำเพิ่นนี่แหล้ว อยู่รีสอร์ท
ปวดขาปวดแอว กินยาหยังกัน ไปฉีดยาใส่ก็บ่ถืก ยาหมอเด่นอยู่ คนสารก็ซ่ากันว่าซั่น ว่าฉีดว่าดี บัดไปฉีดนำเพิ่นแล้วจักว่าสองเทื่อสามเทื่อก็บ่ถืก บัดมาพ้อยาหมอเคนเลยกินละถืก ปวดแอวนี่ลงมาหาขานี่ละว่าเซา กินข้าวกันพอกิน เฮ็ดเวียกก็พอเฮ็ด เฮ็ดเวียกอยู่ซุมื้อ กินยาหมอเคนแล้วเสียมันดีซะเด้อพี่น้องเอ้ย